วันสุดท้ายของโปจิคือโปจิได้จากเราไปแล้วในอายุหนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือนตายไปแล้วนะ อยู่เป็นปูที่ผมคิดว่าอยู่ได้นาน และอดทนมากๆปูเนี้ย คือผมก็เศร้าอยู่นะที่ปูตัวสุดท้ายที่ผมคิดจะเลี้ยงตายแล้ว คือมันก็ต้อง เป็นไปตามนั้นเพราะมีพบก็ต้องมีจากมี เกิดก็ต้องมีตายนะ สัตว์ทุกตัว ไม่อยากเชื่อเลยว่ามันตาย คือผมเห็นมันนิ่งอยู่อย่างนี้ตั้งนานแล้วผมเลยเอามันมาดู ปรากฏว่ามันจากไปแล้ว คือผมจะเอาเขาไปฝังสุดท้าย ต้องคุมไว้ก่อน ต้องผมจะฝังไว้ต่างที่ เอาปูไปฝัง
พยาคาถาใช่ไหม
ฝังก็จะฝังตรงนี้ ดินแข็งมาก ดินแข็งมากเลยนะครับผม วันนี้อ่ะ ลาก่อนนะโปจิ ฝังไป คือ มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าสำหรับผม ที่สัตว์เลี้ยงผมต้องจากไปอีกตัว น่าเศร้ามาก สำหรับคนอื่นมัน ที่มันบางคนก็ว่ามัน คนอื่นน่าจะคิดว่ามันแค่ปู มันตายไปก็ไม่แปลกแต่ว่า สำหรับผมอะ ทุกชีวิตอะ ผมคิดว่าทุกชีวิต เขามีค่าทั้งหมด ในทุกๆชีวิต ทุกๆเวลา ทุกสิ่งมีชีวิตก็ต้องตาย บ๊ายบายนะ แล้วเจอกันนะโปจิลาก่อน